ทำอะไรอ่ะ
ยินนี่เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู
ฮะ
ดูเขาทำอะไรพี่เธอ
<laughs> อ้าวเป็นนักโทษแล้วเหรอ
เออ
โอ้โหตายตายตาย
เขาให้ทำท่าเซตอย่างเงี้ยแล้วล้างกันอ่ะอือหือ
เออ ปวด
เออ
ตายตายห่าอะไร
ปวด ปวดแขนขาแข็งแรงปวดแขน
เออ อ่ะธรรมดา เป็นหมูที่แข็งแรง กลับวันไหน
ได้วันกลับแล้วเพิ่งได้เมื่อกี้เปลี่ยนไม่รู้กี่รอบวุ่นวายมาก
เอาเลย
ยังไม่บอกแต่ว่าได้วันแล้วแน่นอนชัวร์แล้ว
โอเคกลับพร้อมกันหรือเปล่า <laughs> tomorrow หรือเปล่า <laughs> ผมไม่น่าจะยี่สิบแปดแหละไม่ใช่ tomorrow หรอก
อืม ได้อยู่แล้วแหละ
เขาบอกว่าพี่พู่เป็นนักโทษอ่ะ
เออขอโทษนะแบบไม่เห็นคอมเมนต์เมื่อกี้นะกายภาพพี่มาแซวด้วย
เออ
เมื่อกี้อะ เมื่อกี้เนี่ย สู้ๆนะ
ครับ
จะบอกให้
เฮ้ยทำเต็มที่แล้วสองวันที่ผ่านมา
ดีดีเห็นแล้วดีดี
อืมแต่วันนี
แอบแอบ้
วันนี้มี
แอบวง
มีนอยตัวเซตบ้าง <laughs> ตัวเซต
แอบ
เซตชิ้นเน็ตที่เป่งเลย
แอบ แอบอันนี้ อะไรอะไรนะ แอบวงในมาแล้ว
จริงนะ
วงในไหนก่อนคนละเอเจนซี่กันฮัลโหล
อันนี้ไม่รู้ไม่รู้
คนคนละเอเจนซี่กันจะมาอะไร
ก็ เขาเขา เฮ้ยเมื่อวันนี้วันนี้เขาก็เดินมาบอกว่าเออเขาบอกว่า ให้ให้ให้คุณเข้าช้าลงหน่อยเพราะตัวเซตมันเซตเซตไม่คงที่แล้วมันเซตแบบไหลเข้าเน็ตไงสามเมตรเข้าเน็ตอ่าไว้หน้าไว้หลังก็เข้าเน็ต ผมก็เลยบอกโอเคโอเคผมก็เลยเปลี่ยนรอบแรกเจอคนนี้รอบสองเจออีกคนหนึ่งแล้วก็เจอคนเดิมเออพอดีมันเริ่มปรับได้ก็โอเคเริ่มกลับมาฟอร์มเดิม
ดีดีแล้วครับดีแล้วครับที่เจอหลายๆคนอย่าเจอแค่คนเดียวพอมันไปเจออีกคนนึงมันไม่เข้ากันมันก็ไม่ได้เลยนะถ้าเราเจอหลายคนนะเราได้เปรียบจริง
อืมเออวันแรกอ่ะคนคนนั้นอ่ะพูดแค่ครั้งเดียวก็คือรู้เรื่องเลย โคตรเก่ง
ๆอืม ขออนุญาตตั้งกล้อง
อือฮึ นี่อ่ะ พี่ผมเป็นหมูที่แข็งแรงครับ <laughs> ดูเขา ขาไม่ดีก็เอาแขนดีไว้ก่อนนะ
อันนี้เรื่องจริง
เหรอ
ขาขาแข็งแรงแล้วกลับมาแข็งแรงแล้วกลับมามีกล้ามเนื้อแล้วแต่ก่อนรีบมากจูน
อ่ะ
ตอนนี้ทั้งไดเอททั้งลดน้ำหนักทั้ง
จริงเปล่า
จริงที่ลดน้ำหนักจริงจังมากจูนพี่บอกเลย
นี่มีแต่คนบอกไอหมูที่แข็งแรงแล้วหนึ่ง
พี่ รู้หรือยังว่าเป็นหมูนะ
ผ่าน เอ้ยแฟนคลับที่เยอะจังคนอินโดนีเซีย
อืมแฟนคลับพี่นั่นแหละ
ไม่ปวดได้ไงเนี่ยออกไว้สักขนาดเนี้ย
เออ
แล้วเวลาดึงขึ้นก็ทากหมดเลย
ใช่ไง ตอนแรกเขาร้องอยู่ตรงข้อเท้าหนูมันดึงไม่ขึ้น
อืม
เออมันดึงไม่ขึ้น
เดี๋ยวอีกสองอีกสองวันก็หายแล้วเนี่ย
หมายถึงพี่ใช่ไหม
ได้
เฮ้ย
จุส
ดีขึ้นแล้วพอพอ
ดีแคนเพลย์
พอ ใช่ใช่ค่ะเขายังไม่ได้ประกาศรายชื่อซีเกมใช่ไหม
ภาษาอังกฤษ
อ๋อ อะไรนะ อ๋อ
เขาบอกว่าอะไรนะ
Finish
You are You can play in S E A Game. No, I don't know.
อ๋อ in the four โอเค
สู้คิดถึงกัปตันพู่ ครับ
my my brother
สวัสดีครับ
yeah สวัสดีครับ hello
<laughs> คิดถึงทั้งสองคนเลย
ก็อ๋อให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษเหรอ
ตั้งแต่
No
แม่
they not speak about
มาวันไหน
แม่ไม่แม่น่าจะลงมาประมาณวันที่สามที่สี่อ่ะมาส่งไปซีเกมแต่ว่าแต่ว่า พี่สาวอะลงมาแล้ววันนี้ลงมาแล้วก็มีของกินเยอะเลย ฟีดเอามาใส่ตู้เย็นรอไว้แล้วไข่มดแดงแกงหน่อไม้เห็ดเหิดฟอง
อืม เดี๋ยว กลับบ้า นดีกว่า เยอะ
กลับไปเดี๋ยวพี่แกงไปสู่กิน
อืม พ่อมาละจำละของกินเพียบ เกิด เขาไม่เป็นแบบ
เดี๋ยวโฆษณานี่ด้วยเลยโฆษณาอะไรวะ
นี้ นะ
น้ำปลาร้าไปด้วยเลย ฮะ
เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวก็โดนหรอก
โดนอะไร
อุ้ยพูด
นี่
ได้โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล เราเชียร์ค่ะ เป็นไหนเนาะ ผู้หายเจ็บลงทันสิเกมไหมอันนี้ต้องให้เจ้าตัวตอบนะครับ พี่ผู้หายเจ็บ
อ๋อ
เกมปะ
พอจะบอกให้ฟังพอครูด่วนพูดบอกว่าเดี๋ยวรอดูอาการพู่ก่อนรีบเลยพี่รีบเลย
หนักกว่าเดิมอีก ไม่ใช่จะหายละ รีบเลย รีบหนักกว่าเดิมอีก
รีบ พอครูด่วนให้สัมภาษณ์ปุ๊บรีบเลยกลัวไม่ติด
อืม love you พี่ชมพู่โอ้ พี่เห็นคอมเมนต์ผมไหมหรือว่า
พี่เห็นพี่เห็นพี่เห็นแต่ว่าพี่เห็นแคบๆไม่ได้เห็นแบบกว้าง
อ๋อเหมือนกัน
เนี่ยทุกคนมาอวยพรให้ให้จูเน่เขาติดนะเร็ว
ก็เต้ติดเร็วๆอะไรให้พี่ผู้หายเร็วๆ
พรุ่งนี้พอ
เดี๋ยวทั้งสองคน
ไม่ ไม่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเพราะว่า
อืม Thank you
ทีมหญิงเขามีเขามีหลายคนทีมชายเขาต้องการจูนไม่ได้หรอก
อ่าฮะ Hello I from Jakarta โอ้
พี่จูนพี่จูนก็ลองพูดภาษาอังกฤษดิเพราะว่าในไอจีอ่ะคนต่างประเทศเยอะ
เน็ตของคุณช้าเหมือนเสียภาคเสียงเอา <laughs> กลับมาไหร่คะกัปตันเอ้ยกัปตันผู้ อ้าวใช่เหรออ๋อกัปตันผมเอง น่าจะยี่สิบแปดครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจองให้เมื่อไหร่ มอนเท่ได้แน่นอนค่ะ ว่าว่าไป ขอให้สมพรที่บอกนะครับ <laughs> เนี่ยกินอีกแล้วออกกำลังกายกินอีกแล้ว
พี่อยากให้
โอ้โห เสียงเคี้ยวแบบกรุบกรุบ
อ๋อ sorry ใส่หูฟังเลยดีกว่าลืม
อร่อยเกิน อันนี้ทำคอนเทนต์กินขนมปะเนี่ย อะไรนะที่เขากินเยอะๆกินแล้วก็มาใส่กล้องอ่ะ
ไม่พี่ผิดกินแค่อันเดียวโอ้โหอันนี้พี่ซื้อมาเมื่อวานนี้เป็นขนมญี่ปุ่น
ไม่ไม่ไม่ อันเดียวก็หยิบทีละอันไงก็อันเดียวเอามากินก่อน อันต่อไปแล้วค่อยว่า
ทีละอะไรล่ะ
เดียว
หยิบอันเดียวทีละทีละอันแต่หลายรอบ
หลาย รอบ อืม อืม อ่า
ทำไมใส่หมวกตลอดเวลา
เอ้ยผมใส่ตั้งแต่ผมไลฟ์ TikTok ละ ลืมถอด
เนี่ยเดี๋ยวไปเกาหลีก็ทำหน้าเลยนะจูนฉีดหน้าทำหล่อทำจมูกเลยนะ
เอาอย่างนี้แหละเดี๋ยวเมื่อไหร่จะไม่ได้
ทำไม
อ๋อมาในลูกซ้ายล่ะเอ้าไผ่ดีสักสี่บ่ได้ได้นี่ ไผ่
แม่บอกถ้า ถ้าลูกชายล่าไปเกาหลีเนี่ยโอ้แม่แห้งดีใจค่ะแม่สิไปนำเลยแหละอีหลี
แม่ แม่ยังไม่ได้รับแอดผมเลย
พี่บอกไปแล้วบอกเราระวังเหตุโบเป็นระวัง
<laughs> Love from อินโดนีเซียอัปเดตอาการหน่อยค่ะพี่ผู้
ตอนนี้ดีขึ้นนะคะดีขึ้นมากเลยค่ะเริ่มสตาร์ททีละเรื่อยๆนะคะแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะแบบ ลงแข่งนะคะเพราะว่าพี่อยากแบบ พี่อยากหายจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แบบรู้สึกดีขึ้นแล้วไปแข่งแล้วมันเจ็บพี่อยากหายจริงๆเพื่อที่จะระยะยาวพี่คือง่ายๆว่าไม่ได้มองแค่เนี้ยมองระยะยาว
หลักฐานมันคาปากอีกแล้ว
จูนจูนมีคนแบบนินทาพี่ใน YouTube
เหรอ
ในคอมเมนต์ใต้ YouTube พี่ไปเห็นมา
อ่ะ เหรอ
บอกว่า จะมาอ้างว่ากินยาไทรอยด์ไม่ได้นะว่าอ้วน พี่แบบเดี๋ยวแล้วบอกไปดูไลฟ์ใน TikTok ก็มีแต่กินกับกินแล้วแกบอกว่าอ้าวกินยาไทรอยด์เลยอ้วน เออ
นิดเดียวก็อ้วน
เออ
พี่พูดอ่ะ
จริงนิดเดียวก็อ้วนบอกเลยถามจูนเลยไม่ได้กินเยอะเท่าหน่อยนิดเดียวก็อ้วน
อืม นิดเดียวก็อ้วนไอ้วันดูสุดเลย หาย หรือยังครับพี่ผู้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทุกคนพี่ผู้บอก
เหมือนเพราะว่าเรากินเพราะว่าเราเนาะอยู่ทีมชาติเรากินโภชนาการเหมือนกันเนาะ
โอ้ ไม่กินคุณซ้อมไม่ได้หรอก
จริง
ต้องกินครับ ซ้อม โคตรเหนื่อยเลยผมไปซ้อมให้ผู้หญิงยังเหนื่อยเลยจริง โอ้
ต้องถามจูนได้เลยเอาจริง
โคตรเหนื่อยเนี่ย ขนาดชิงแชมป์โลกปีที่แล้วอ่ะผมไปซ้อมผมว่าเหนื่อยนะมารอบนี้เหนื่อยกว่ารอบที่แล้วอีกโอ้โหยังเหนื่อยขนาดมีแบบผู้ชายเต็มทีมแล้วนะโคตร
เออ แล้วจูนคิดดูพี่กลับไปอ่ะตีมาเลยพี่ไม่กลัวเลยจริงๆ พี่ไม่วิ่งหนีเหมือนปีที่แล้วละ